สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมมันคือจอมมารเพลิงนรก บาโฟเมเดสนะครับเป็น เป็นเกรดสาม promo ที่ยืน van ก็คือสาย สาย promo หรือสายพิเศษ ซึ่งซึ่งในภาค D เนี่ยมันจะมีอย่างบันเกตก็จะมีที่เป็นตัวค้างคาวถ้าหลายๆคนเคยเห็นเนาะ สีเหลืองอ่ะคุณพ่อไม่แน่ใจกับสีแดงคุณพ่อก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคุณพ่อเคยเห็นค้างคาวไอเนี่ยคุณพ่อก็ไม่เคยเห็นนะคุณพ่อเพิ่งมาเห็นตอนเนี้ย ก็เลย ลองไปหาข้อมูลมันมันเป็น promo ที่เมืองนอกก็เป็น promo นะครับภาษาอังกฤษอย่างที่บอกนะว่า มันเพิ่งออกมาเมื่อ ปีสองปีนี้เอง เป็นค่อนข้างข้ามเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นออกเมื่อไหร่คุณพ่อก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละนะครับมันจะคือมันคืออะไรนะวิธีเล่นลูกเล่นของมันก็คือ บาทิออนที่บ้านนั่นเองนะฮะก็จะเป็น บาทิออนฉบับสีสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองสีน้ำเงินนะฮะ โอเคมาดูไลน์ๆกันก่อนนะครับเป็นภาคดีนะ ไลน์ๆคุณพ่อจะใส่เป็นไลน์ๆของบลูสนะครับเอาจริงๆมันมีไลน์ๆอื่นที่ดีกว่านี้ แต่ว่ายังไม่ออก <laughs> ก็ต้องใส่ลายๆนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นลายๆที่ได้จั่วแล้วมันค่อนข้างจะฟรีที่สุดแล้ว ก็ใส่เป็นแมทนะครับแล้วก็ใส่เป็นสตีฟลงช่อง van ไหลไหล soul หนึ่งใบลงช่อง rear แล้วก็ soul charge หนึ่ง แล้วก็แมทนะครับแมทก็เอา rear หนึ่งใบยัด soul จั่วหนึ่ง แล้วก็แทนที่จะยืนสุดท้ายเป็นบลูสจะยืนเป็น มาโฟเบเนสนะครับ skill ง่ายๆของมันก็คือ auto vanguard เมื่อมันโจมตีนำ rear guard เกรดสามสองใบยัด soul ตัวมันจะบวก หนึ่งหมื่น ต่อเกรดสามทุกๆสามใบก็คือเกรดสาม สามใบบวกหมื่นเกรดสาม หกใบบวก สองหมื่น เกรดสาม สามใบเอ้ยเกรดสาม เก้าใบบวก สามหมื่น นั่นเอง ก็ตีค่อนข้างแรงไม่มี wave ตีได้สาม wave แต่แรง ซึ่งมันเก่งตรงไหนเก่งตรง skill ล่างนะฮะ skill ล่างมันก็คือ Continue Vanguard ใน turn เรา ตัวมันอะ unit นี้จะได้รับความสามารถตามจำนวนเกรดสามใน soul ถ้าเรามีเกรดสามใน soul สามใบหรือมากกว่า unit เกรดสามทั้งหมดของเราจะมีพลังอาจะมี shield บวก ห้าพัน แล้วก็ boost ได้ถ้าเกิดว่าเกรดสามบนมือหรือ เอ่อบนมือสิเราสามารถปาลงมาการ์ด ห้าพัน ได้ <laughs> แล้วก็ boost ได้กลายเป็น boost สิบสาม นั่นเอง อีก skill หนึ่ง ต่อเนื่องนะครับถ้ามีสามใบแต่ถ้าเรามีหกใบใน soul ล่ะเกรดสาม หกใบหรือมากกว่าใน soul เมื่อมันโจมตี อ่า ในการตัวที่อยู่ในโจมตี คู่แข่งจะการ์ดจากมือลงช่อง guardian ต้องการ์ดพร้อมกันสามใบหรือมากกว่าถ้าไม่การ์ดสามใบหรือมากกว่าไม่สามารถการ์ดได้นั่นเองนะฮะก็ คุณสามารถที่จะเหลี่ยมในการตี หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ขอมือสามใบได้อะ หรือคุณอาจจะตีแรงๆเพื่อที่ค่อย พี จี พี จี อะไรที่จะต้องทิ้งสามใบ ทิ้งเราสี่ใบได้ ก็ โหดแค่นี้แหละ มันต้องการแค่ van วิ่งตัวเดียวนั่นแหละนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับลายๆของมัน แล้วก็ใส่มาโฟเบเมส บาโฟเมเนส บาโฟเนเมส มันชื่ออะไรนะ บาโฟเมเดส อีกสามใบใน deck เอามาเป็น Persona Ride นะครับ เพราะว่ามี Persona Ride ด้วยนะ เกรดสามใบแรกก็เป็น promo เลยนะครับ ก็จะเป็น promo งานแข่งเดียวกันกับที่ได้นี่แหละ ซึ่งไอ้นี่จริงๆมันไปเล่นกับอีกตัวหนึ่งได้ ตอนนี้เอามาเล่นกับไอ้หมอนี่ไปก่อนนะฮะ กับ มังกร ประหาร วอลพทายดากอนหนึ่งหมื่นสามพันมี Persona อะไรที่ไม่ได้ใช้ skill active rear guard นะครับ once per turn soul blast สอง สองเนาะใช่ เลือก retire คู่แข่งหนึ่งใบนะครับ เลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบ retire อีก skill หนึ่ง auto อ่ะเออ auto rear guard นะครับ เมื่อลงช่อง rear soul charge สอง ง่ายเลย ก็ไอเนี่ย มันจะ soul blast เกรดอื่น เพราะว่า deck เนี้ย มันมันต้องการ soul แค่เกรดสามเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเกรดอื่นใน soul อ่ะคุณสามารถ soul ทิ้งได้หมดเลย ไอ้นี่จะลงมาช่วยยิงได้นั่นเอง เกรดสามอีกใบหนึ่งจะใส่เป็นตัวนี้ของชุดที่แล้วนะครับ ชุดที่แล้วชุดศูนย์สอง ศูนย์สองเซไทม์จาเรตดากอนหนึ่งหมื่นสามพันมี per life นะครับ auto เมื่อลงช่อง rear เอามือหนึ่งใบยัด soul และจั่วหนึ่งเอาเกรดสามยัดและจั่วนะฮะ ก็เป็นตัวช่วยยัด soul ง่ายๆหนึ่งตัวนะฮะ อ่าน้องคนนี้เอามาช่วยกัดยากเนาะซึ่งมันสามารถทำให้เกรดสาม boost ได้เพราะว่าถ้าน้องคนนี้มีเกรดสาม boost มันจะตีอยู่ที่สองหก ค่อนข้างน่ากลัว หรือตัวมันตีคนเดียวสิบสามก็น่ากลัวดีเพราะว่าขอมือสองใบนะฮะ เป็น แท่งน้ำแข็งไร้สิ้นสุด เจบินน่าหนึ่งหมื่นสามพันมี Persona Ride นะครับ auto rear guard เมื่อน้องโจมตีถ้ามี soul สิบใบหรือมากกว่า blast หนึ่ง soul หนึ่ง จนจบการต่อสู้คู่แข่งต้องการจากมือสองใบหรือมากกว่า ไม่สามารถงานไม่สามารถกัดได้ ก็เอามาช่วยกัดยาก ถ้าแบก trigger ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ใส่เป็นออเดอร์ อ่าจริงๆออเดอร์เนี้ยจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าใส่ใบนี้เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนของใน soul ขึ้นมือได้ เราสามารถเอา พี จี เอา Persona อะไรขึ้นมือได้ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเก่ง ก็เป็น อะไรนะ ถอนแยกพลังพิเศษ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อเล่นนะครับ soul charge สาม จากนั้นถ้ามี soul สิบใบหรือมากกว่าแล้วก็จาก soul หนึ่งใบยกขึ้นมือ ก็จะใส่ใบนี้หรือใส่เป็นใบเก่าของบาโลแบงเนสก็ได้ สองใบใส่เป็นใบนี้เอามา ช่วยถอด soul ทิ้งแล้วก็เอามาช่วยตีแรงนิดหน่อยนะฮะตีแรงนิดหน่อย อ่ะจริงๆมันก็ไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกมันเป็นเกรดสามด้วยแหละถึงใส่มานะฮะ skill ก็คือ auto van rear เมื่อมันโจมตี soul blast หนึ่งบวกห้าพันที่เหลือไม่มีเพราะว่าไม่ใช่ boost นะครับ จริงๆจะไม่ใส่เป็นไอคนเนี้ย แล้วใส่เป็นคนนี้เต็มอีกสองใบก็ได้นะ เป็น Steam Knight พาซันทาก้า active rear guard ถ้ามี soul สี่ใบหรือต่ำกว่า เอามันยัด soul แล้วจิ้มหนึ่งตัวบวกห้าพันก็ แบบเราไล่ลายอ่ะถอดไล่ลายทิ้งหมดเลยอ่ะขึ้นสามแล้วถอดไล่ลายทิ้งสามใบจาก skill ของตัวอื่น หรือจาก skill ของไอ้มังกรประหารสองใบ แล้วก็ยัดไอ้นี่เข้ามา แล้วเผอิญว่าชาร์จมาเป็น trigger เอ้ยมาเป็นเกรดสามอีกก็ครบสามใบพอดีเลยพวกนี้เนาะก็ติดไว้ได้ไม่แย่ จริงๆอ่ะจะใส่เป็นเกรดสามหมดเลยก็ได้นะอ่าต้องบอกว่ามันสมควรจะใส่เกรดสามทั้งหมดเลย ไม่สมควรจะมีเกรดสองไอ้หมอเนี่ยอยู่ใน deck แต่ปัญหาตอนนี้คือมันไม่มีเกรดสามที่เก่งกว่านี้แล้ว ที่เก่งก็จะติดบลูสไม่ก็ติดบาโลแมกเนสมันไม่มีเกรดสามกลางๆอีกแล้วในตอนนี้ อาจจะต้องรอ common ของศูนย์สามออก อาจจะได้มาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ก็เลยใส่เป็นไอ้นี่มาสองใบ ซึ่งจริงๆอ่ะคุณพ่อตอนที่ลองคุณพ่อใส่สี่ใบ แล้วมันเยอะไปในบางกรณีที่เราอยากได้เกรดสามยัด soul เพื่อจะตีปิดแบบรู้แล้วว่ามือเขาไม่มี พี จี แน่ๆ van ตีแรงๆไปเลยได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยลดเกรดสองลง ซึ่งสมควรจะไม่ใส่อันที่บอกนะครับ เพราะว่าถ้าเรามี soul เป็นเกรดสามสามใบไอ้พวกเนี้ยมันการ์ดห้าพันอยู่แล้ว ค่าเท่ากันแถมตีแรงกว่าด้วย ต่างแค่เสร็จไม่ได้ ซึ่งไม่เป็นปัญหาเพราะว่า van สูบเข้าอยู่ดีนะฮะ ก็ใส่เป็นไอหมอนี่ ตี van soul charge หนึ่งก็ชาร์จฟรีๆทุก turn อีก skill นี้ active จาก soul นะครับ blast หนึ่งเอามันออกจาก soul soul charge ขึ้นหนึ่งแล้วก็จิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม vanguard บวกหมื่นนะครับ ก็ buff พลังให้ van ขึ้นไปอีก ใส่กุนกุนกามไว้เต็มสี่เลยนะครับ อันนี้สำคัญ เพราะ deck นี้เรา soul charge มั่วมันอ่ามันมันมีบางตัวที่ soul charge เป็นเนื้อแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ soul charge มั่วจากตัวมันเองจากเกรดสามจากเกรดสองจากอะไรก็แล้วแต่จากจากออเดอร์ กุนกุนกามมันจะทำให้ถอดไอ้พวกที่ไม่จำเป็นทิ้งอย่างไร้ลายเงี้ยถอดออกทิ้งได้เลย ก็ศูนย์หนึ่งสองสามใบจั่วคืนหนึ่งนะครับอออ่า auto ลงห้อง rear soul charge หนึ่งแล้วก็ active rear guard once per turn นะครับ soul blast สามได้จั่วคืนหนึ่งใบ แล้วก็ใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็น พี จี มีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งเหมือนเดิม ใส่ over สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ trigger นิดนึง คุณพ่อติดจั่วไว้สองใบ ซึ่งถ้าไม่ถูกใจจริงๆ คุณพ่อถอดออกได้นะ แนะนำว่าไม่ถูกใจไม่ต้องใส่ได้ ก็ไปใส่เป็น front สามแล้วก็คีแปดแล้วก็ฮิวสี่นะครับ ก็อันเนี้ยใส่เป็น front สามคีแปดฮิวสี่ได้เลย เพราะว่าอ่าจั่วจริงๆ ไม่สำคัญขนาดนั้นขนาดนั้น ถ้ากุนกุนกามขึ้นแล้วไม่เจอ clan ยิง กุนกุนคามขึ้นค่อนข้างสบายใจ เพราะว่ามันได้จั่วเกือบทุก turn เพราะฉะนั้น draw trigger อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นอันใส่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่มแนะนำว่าถ้าใส่อยากใส่เยอะใส่เป็นไอ้นี่เยอะแปดใบไปเลยไอ้นี่สามใบพอ เพราะว่า van มันแรงแล้วมันแบก cri ได้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อืม โอเควิธีเล่นของมันเนาะง่ายๆ deck ของมันค่อนข้างง่ายง่ายมากๆในการเล่นนะฮะก็แปะแปะไหลชาร์จหนึ่ง ขอโกงนะ อืม ตี แปะ ยัด จั่ว แล้วก็แปะปู้มไม่มี skill เนาะเอามาแค่แปะเฉยๆ แล้วก็อาจจะลงเป็นกุนกุนกาม ง่ายๆซะหนึ่งตัว soul charge หนึ่งโกงอย่างที่บอกนะขอโกงนะฮะ แล้วอาจจะลงเป็น ไอ้นี่ เอามือหนึ่งใบยัดครับ ก็เอาเกรดสามจากมืออะไรก็ได้ยัดเข้าไปออเดอร์ออเดอร์ก็ได้ยัดได้นะออเดอร์ยัดได้นะครับ จั่วขึ้นหนึ่ง แล้วก็นับนับเกรดเกรดสามใน soul เล่นๆเรามีเกรดสามใน soul สามใบแล้วเกรดสามทั้งหมดจะบวก shield ห้าพันแล้วก็ boost ได้กด skill กุนกุนกามครับถอดทิ้งเลยลายๆไม่ใช่ละ จั่วหนึ่ง อาจจะลงเป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะลงเป็น ง่ายๆลงเป็นไอ้นี่มาช่วยตีข้างหนึ่งก็ได้ ชาร์จสอง หนึ่ง สอง ถ้ามันถ้ามันสามารถที่จะขึ้นแบบมีตัว soul charge เพิ่มอย่างเงี้ยให้มันขึ้นเป็นสามได้ก็แนะนำให้ทำนะอย่างถ้ามีไอ้นี้ ขึ้นมือมาอีกหรืออะไรหรือถ้ามีกุนกุนกามมาสุ่มกาชายสักตัวหนึ่งก็โอเคนะ ก็สุ่มสมมติว่ามันสุ่มได้ก็สุ่มไป อืมเนี่ยถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันเก้าใบได้ใช่ไหมมันขี้โกงนะอันนี้คือขี้โกงนะ เนี่ยเก้าใบไอ้สามหกใบแล้วหกใบแล้วก็ battle ครับ ตี ตี van ตี skill ครับดูดฟุบ หรือหรืออาจจะแค่มีแค่ มีแค่สี่ใบ ออกไปสองมีแค่สี่ใบใน soul อย่างนี้ ตอนที่ van ตีดูดสอง จากสี่เป็นจะเป็นห้าแล้วก็เป็นหก vanguard จะบวกไปสองหมื่น แล้วก็ skill continue จะติดก็จะขอมือสามใบเลย เพราะว่าเป็น continue นั่นเองก็ เหลี่ยมเหลี่ยมทุกดอกเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันอยู่แล้วนะฮะก็ตามนี้เลย นี่บอกนะมันมันมีแค่สี่อย่างเงี้ยก็พอใจแล้วตอนนี้ขึ้นไลน์แรกได้มีแค่สี่ใบใช่ไหม แล้วก็ตีแล้วก็ตีใช่ไหมแล้วก็ดูดปุ๊บปุ๊บ ดูดปุ๊บมันจะเป็นหก หกปุ๊บก็ skill ติด <laughs> นั่นแหละนะครับก็เล่นอยู่แค่เนี้ย บัฟฟาร์ม soul เล่นฟาร์ม soul ชาร์จฟาร์ม soul ชาร์จชาร์จฟาร์ม soul แค่เนี้ยวนวนวนไปเรื่อยๆนะฮะก็ deck มันทำได้อยู่แค่นี้เองเป็น เป็นบาทิออนที่บ้านเนาะใส่เกรดสามใส่เยอะใส่แยะนะครับเพื่อจะเล่นท่าของมันแค่นี้แหละ นั่นเองนะฮะก็ เป็นตัวเล่นตลกตลก ก็บอกว่าตลกไหมก็ไม่ถ้าของครบคุณไม่ว่าก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นก็ พอสู้ไหวอยู่นั่นเองนะฮะเพราะว่า van แรงมาก และถ้าเรา over ตั้งแต่ต้นๆ แล้วมันบวกคีได้มันยิ่งน่ากลัวนั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับ สายใหม่นะ สายพิเศษ สาย promo สาย แล้วแต่จะเรียกละกันนะครับ กับบาโฟเมเนสนะบาโฟเมเดสนะครับ วันนี้คุณพ่อ ไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ